สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้พาพี่พาน้องเข้าป่าเด้อค่ะ สิมาเอาเม็ดผักหวานเนี่ยลงดินให้หมด เพราะว่ามันหลุดออกจากเม็ดแล้วค่ะ มันงอกหลายแล้ว เพราะว่ามีคนขอไว้ ก็เลยขยักไว้เพิ่น แต่สุดท้ายเพิ่นบ่มาเอาจ้ะ ก็เลยต้องเอาปลูกเองให้หมดเลย สิเอาลงปลูกให้หมดเลยจ้ะ เพราะว่าเพิ่นงอกหลายแล้วจ้ะ เบิ่งแหน่ ขอไว้แล้วก็บ่มาเอา เฮาอุตส่าห์ให้ฟรีเด้นี่ นี่ ต้องเอาลงดินให้หมดแล้วจ้ะ เพาะไว้แล้ว สงสารเพิ่น บางต้นก็ตาย ขอไว้แล้วก็บ่จักมาเอาเด้อพี่น้องเอ้ย เฮาก็บ่ซั่นปลูกแล้วแต่โดนแล้ว ป่านนี้มันเขียวแตกใบแล้วจ้ะ ป่านเนี่ย เพราะว่าที่ปลูกไว้แตกใบก็มี แล้วไอ้หลานชายก็มาตีของข่อยตายก็หลายต้นละ ดื้อดื้อหลานก็ได้ บักอ้วนๆนะแม่จ้ะ หลานอ้วนๆนั่น อ้วนๆดำๆอะ นี่มื้อนี้ก็เลยว่าตัดสินใจว่าบ่ถ่าละ เอาลงดินเองดีกว่า ปลูกไว้กินเองดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮาถ่าเขาโดนแล้วเนี่ย ถ่าตั้งแต่สมควรที่เม็ดผักหวานมันจะลงดินจนประมาณ มีแค่ราก ก็เป็นกลายว่า แค่เนี่ย แบบเนี้ย มันลงได้แล้วจ้ะ มันนี่มาถ่าจนว่าผักหวานน่ะ มันหลุดออกมาจากเม็ดเอง ตัวนี้มีสองราก ต้องขุดแล้วจ้ะ บัดนี้ตอกหลุมบ่ได้แล้ว ก็ต้องขุด ขุดเอา ถ่าจนผักหวานเนี่ยมันหลุดออกจากเม็ดเองแบบนี้แล้ว มันบ่ไหวแล้วจ้ะ โอ้ย คนให้ฟรีก็ยังบ่มาเอา เบิ่งแน่ บัดนี้รากเพิ่นน่ะ เบิ่ง ต้องขุดหลุมแล้วจ้ะ เฮ็ดไม้ตอกไว้แล้ว ก็ถ่าว่า เออ ว่าเอาไว้ซุมเพิ่น เบิ่งแน่ บ่มาเอาจักเทื่อ เบิ่งงามคือหยังนี่จ้ะพี่น้องนี่ ไปปลูกเองดีกว่าจ้ะ บ่ถ่าละ ถ่าแล้วก็เลาะเสียเวลาแน่ ตายพร้อมแน่ ย่านเพิ่นตายพี่น้อง อุตส่าห์ขึ้นต้น อุตส่าห์แบกลงมาจากเขาเนาะ ขอเขาก็ให้ฟรี แต่ยังบ่มาเอาอยู่ ปลูกเองแหละ ปลูกไว้กินเองโลดมัน สิมาเรียกร้องบ่ได้เด้บัด สิมาบอก เอ้า เราขอ หวยขอก็ซ่างก็บ่มาเอาเนาะ โดนคักแล้วผักหวาน จนว่าบอกแล้วเด้ ย้ำแล้วเด้ว่า ผักหวานน่ะ มันนี่แล้วนะ มันยาวแล้วนะ รากมันสุดกะละมังแล้ว ปลูกเองโลดจ้ะ ปลูกเอง ปลูกไว้กินเองสำบาย ก็เลยว่าบ่ได้พาพี่น้องเข้าป่าเด้อจ้ามื้อนี้ เดี๋ยวจักสิไปหาอีหยังพร้อมแม่จ้ะ บ่มีอันหาอีหลีนี่ บ่มีอันหาเลย แห้งแล้ง เมื่อวานนี่ก็มีคนในหมู่บ้านนี่เพิ่นก็ไปหาก็บ่หมาน ก็บ่ค่อยหมาน ไปหาหลายหม่องหลายหมู่บ้านมาหากินเนาะ ผู้ใดก็เขาก็หาอยากหากินคือกัน รากยาวยาว ต้องคอยระวังเลยเบิ่งนี่ อ่ะ เดี๋ยวจั่งไปปลูกเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ขุดก็ยากยากพี่น้อง มันแข็ง ฝนบ่มีแม่จ้ะ บัดนี้ลูกรังทั้งนั้นเลย ปลูกจุ่มๆ ไว้นี่แหละ ตัวใดรอดก็รอด ตัวใดบ่รอดก็ซ่างมัน ปลูกอยู่หลังบ้านมันต้องหาพืชพี่เลี้ยงให้มันพร้อม ดินก็แข็งแข็งเด้อพี่น้องเอ้ย ขุดจนสุดฮากเพิ่นพุ้นเด้อจ้ะ ฮากเพิ่นยาวส่ำใดก็ขุดลงมาให้สุด เพื่อนำทางให้เพิ่น จุ่มไว้นำหมู่นี่แหละ ตอนมันตอกได้ก็ถ้าเพิ่นมาเอาไปปลูก ตอกบ่ได้แล้วบัดนี้ กว่าสิขุดได้บัดนี้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวขุดหลุมแล้วก็ยังมาเบิ่งตอน ปลูกไว้จั่งซี้แหละพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นก็นั่นเอง เลี้ยงๆ ไปก่อน เดี๋ยวเราจั่งกลบดิน กลบดินไปนำ ปลูกเป็นช่วง จักตัวใดสิตายสิรอด เราต้องเผื่อนำพี่น้อง เพราะว่าผักหวานนี่เป็นพืชที่เอาใจยากเด้อค่ะ เพิ่นสิเอาใจยากคัก มันต้องปลูกเลี้ยงไปจั่งซี้แหละ เดี๋ยวเด้อจ้า ปลูกให้เสร็จก่อน ปลูกแล้วล่ะพี่น้องนี่ ปลูกแล้ว แล้วเดี๋ยวจะตอกหลักเด้อจ้าบัดนี้ หลักก็เตรียมพร้อมแล้วนี่ เดี๋ยวให้ตอกหลัก อันนี้พวกพืชพี่เลี้ยงนี่ก็เอาไว้จ้ะ บ่เอาออก เพราะว่าไว้อาศัยว่าเพิ่นต้องเป็นพืชพี่เลี้ยงเนาะจ้ะ เอาไว้สิจ้ะ เสร็จละ เดี๋ยวจะไปเอาไม้มาคลุมก่อน หากิ่งไม้น้อยๆ นำมื้อนี้คลุมไว้กันจ้ะ เสร็จแล้วจ้ะพี่น้องนี่ เสร็จแล้ว คลุมไว้บ่ให้ไก่มันกวนซื่อๆ ดอกจ้ะ ไก่ส่วนใหญ่นั่นไก่บ่ค่อยได้กวนปานใดเด้ หมา ไก่ก็กวนอยู่ ก็บ่ส่ำหมา ไก่มันก็เขี่ยเขี่ยเขี่ย